The Bookmark Story ครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ที่ช่อง The Bookmark Story นะคะ แล้ววันนี้เราก็จะพาไปงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติกันค่ะ ครั้งที่ ห้าสิบสอง นะคะ จัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เหมือนเดิม ครั้งนี้ก็จัดถึงวันที่ แปด เมษายนเลยนะคะ ก็เป็นประจำนะที่แบบในงานสัปดาห์หนังสือทุกๆครั้งอะค่ะ มันก็มักจะมีงานนิทรรศการที่จัดอยู่รอบๆด้วยนะคะ ทั้งงานให้รางวัลกับหนังสือเป็นนิทรรศการหนังสือดีเด่น หรือผลงานหนังสือพิเศษนะคะ อย่างบันทึกเมืองแมวก็จะเป็นหนังสือพระราชนิพนธ์แปลของสมเด็จพระเทพนะคะ เล่มนี้ก็จะเป็นแปลจีนนะคะ เป็นไซไฟที่มี setting เป็นดิสโทเปียค่ะ ใครสนใจนิทรรศการไหนก็ลองแวะๆเข้าไปดูเข้าไปเล่นกิจกรรมร่วมกับแต่ละนิทรรศการได้นะคะ อย่างซุ้มนิทรรศการสงกรานต์พราวเวอร์เนี่ยพลอยลองเข้าไปดูอ่ะ เออเราก็เพิ่งรู้นะว่าเทศกาลสงกรานต์ของไทยเราเนี่ยค่ะ ได้รับรางวัลจากยูเนสโกด้วยนะคะ และด้วยความที่งานสัปดาห์หนังสือรอบนี้นะคะ เขาเป็นธีม Booklympic ค่ะ เขาก็เลยมีจัดงานประกวดแข่งขันต่างๆนะคะ ทั้งประกวดนักอ่านนักออกแบบปกนักคิดพล็อตนักขาย โอ้ ก็น่าสนใจมากเลยค่ะจะเดินแล้วเนี่ยก็ไปที่จุดลงทะเบียนแล้วก็ขอใบรายละเอียดของงานได้เลยนะคะ ส่วนเรารอบนี้เนี่ยเราดาวน์โหลดเอาในเว็บไซต์ แล้วก็มาเช็คที่ Directory Board หน้างานค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะเดินกันที่โซนหนังสือต่างประเทศนะคะ แล้วก็หนังสือทั่วไปหนังสือแปลแล้วก็วรรณกรรมค่ะ ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือจุดรับฝากของตรงนี้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องแบกหนักทั้งงานค่ะ นี้เราจะเดินเข้าจากประตูเมนนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ทางฝั่งที่เป็นคาเฟ่อะค่ะ ที่เดินตรงไปก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้า ก็ถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าประตูหลักเข้าไปนะคะ ทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นโซนหนังสือต่างประเทศค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายมือจะเป็นโซนหนังสือเด็กแล้วก็การศึกษา ซึ่งโซนหนังสือเด็กและการศึกษานั้นดิฉันอาจจะไม่ได้มีบูธที่สามารถที่จะแนะนำทุกคนได้นะคะ ก็เลยจะชวนทุกคนไปที่โซนหนังสือต่างประเทศกันค่ะ จริงๆก็เห็นมีหนังสือภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ อย่างภาษาจีนอะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่า ทางเราก็คืออ่านไม่ออกเนาะ เราก็จะชวนไปดูโปรโมชั่นที่บูธเอเชียบุ๊กกันค่ะ ถ้าใครซื้อครบ สองพันห้าร้อย นี่รู้สึกว่าจะได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ถ้าใครซื้อถึง สามหมื่นห้าพัน เนี่ยจะได้ลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
เซ็ตด้วยนะคะพันหนึ่ง
ปกติแล้วพลอยก็จะเดินไปตามแถวที่เป็นตามตัวหนังสือภาษาอังกฤษเลยนะคะ โซนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นหนังสือทั่วไปค่ะ และบูธแรกที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือบูธจากสำนักพิมพ์ยิปซีค่ะ ก็เป็นแนวหนังสือปรัชญาเนาะหรือว่าหนังสือที่เรียกได้ว่าทุกบ้านต้องมีนะคะ ก็คือชุดหนังสือเซเปียนส์ค่ะ และที่บูธนี้เราก็ยังคงเจอกับพี่คนนี้นะคะ เจอมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ อีกบูธที่น่าสนใจนะคะก็คือ Reading Italy ค่ะ ใครชอบงานแปลอิตาลีนะคะ ก็ไปดูได้ค่ะ ต่อมานะคะก็คือบูธของบ้าน บี บี โอ ค่ะ ที่มาทุกสำนักพิมพ์ในเครือ บี บี โอ เลยนะคะ ตอนพลอยไปถึงเนี่ยคนแน่นมากๆ พูดเลยกว่าจะแบบแทรกตัวเข้าไปดูหนังสือได้เนี่ย เราจะต้องแบบใช้วิชาการเขม่วมากๆนะคะ แล้วก็หนังสือที่เราเล็งเอาไว้เนี่ยมันก็มีหลายเล่มเลยนะ เล่มที่อยากจะได้กลับมาจริงๆนะคะ ก็คือ Yellow Face ค่ะ ใครสนใจอยากจะรู้ว่าเป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไรก็ลองไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ แล้วก็เรื่องโปรโมชั่นโดยเฉพาะของพรีเมียมที่แจกในงานเนี่ย คือต้องยกให้บ้านนี้จริงๆ เพราะว่าออกแบบได้สวยทุกคอลเลกชันเลยค่ะ แล้วโปรโมชั่นรอบนี้นะคะ ก็คือ สี่ เล่มลด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าไม่ถึง สี่ เล่มก็จะลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะบูธติดติดกันเราจะเจอกับสำนักพิมพ์สมมุตินะคะ ก็ถ้าใครชอบสายวรรณกรรมคลาสสิกก็ไปลองดูได้ค่ะ เป็นงานสังคมการเมืองแนวๆนี้นะคะ ส่วนใครที่กำลังหาหนังสือแนวจิตวิทยาพัฒนาตัวเองนะคะ ก็ลองไปดูได้ที่สำนักพิมพ์บิงโกค่ะ สายความรู้ทั่วไปหลากหลายแขนงก็ลองไปดูที่ Salt Publishing ได้นะคะ กับ Bookscape ค่ะ ก็มีความรู้หลากหลายแนวมาก ทั้งแนวสุขภาพวิทยาศาสตร์ สายปรัชญาวรรณกรรม หรือจิตวิทยานะคะ ก็มีอย่างเล่มนี้เนี่ย ชื่อปกว่า Emotional น่าสนใจมาก เป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ถัดมานะคะ เราก็จะมาเจอกับ Avocado Books นะคะ ที่ X กับเทพลีลาด้วยก็จะมีบอร์ดเกมคำต้องห้ามนะคะ ของทางเทพลีลาเป็นเกมที่เดียวกันกับในรายการเลยส่วนทางฝั่งของ Avocado Books นะคะ ก็มีหนังสือที่สะดุดตาสะดุดใจของพลอยมากเลยก็คือ หนังสือรวยด้วยพุทธพาณิชย์ค่ะ ที่เป็นหนังสือมาจาก Netflix เรื่องสาธุค่ะทุกคน แต่ประเด็นก็คือว่ามันไม่ได้เป็นหนังสือที่มีไว้ขาย แต่ว่าเอามาเป็น prop สนุกสนุกค่ะบูธถัดมาที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือ พี เอส Publishing ค่ะ เราอาจจะยังไม่เคยเป็นแฟนของสำนักพิมพ์นี้นะ แต่คิดว่ารอบนี้เนี่ยอยากจะได้หนังสือไปสักหนึ่งเล่มค่ะ ซึ่งเล่มที่เราโดนป้ายยามานั้นนะคะ ก็คือเล่มนี้เลย Somewhere Bookshop ค่ะ เป็นหนังสือรวมเรื่องเล่านะคะ จากร้านหนังสืออิสระแห่งหนึ่งที่มีประตูสีแดงค่ะ เดินถัดมานะคะ เราก็จะเจอสำนักพิมพ์น้ำพุและ วี Learn ค่ะ ซึ่งเขาก็จะอยู่บูธเดียวกันนะคะ มีโปรโมชั่นเนี่ยลดสูงสุด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าซื้อครบ สิบสอง เล่ม ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมากับเพื่อนก็จะคุ้มมากๆ หรือว่า แอบบอกว่าลองกระซิบคนข้างๆดูก็ได้นะคะว่ารวมเล่มใบเสร็จกันไหม แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายวิชาการนะคะ ก็แนะนำบูธนี้เลยค่ะ เคล็ดไทยค่ะ อีกหนึ่งบูธที่น่าสนใจนะคะ ก็คือ Salmon Books นั่นเอง ถ้าดูจากคลิปที่แล้วเนี่ย ก็จะมีหนังสือออกใหม่หลายเล่มมากๆเลยนะคะ ที่น่าสนใจ วันนี้พลอยก็ลองมาเปิดๆดูค่ะ มีไม่มีอะไรในเกาหลีเหนือนะคะ ก็ได้คุยกับน้องที่บูธค่ะ ก็คือสรุปว่าเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่เคยตีพิมพ์ออกมาแล้วนะคะ แต่ว่า edition เนี้ยเป็นรอบที่มีการปรับปรุงแล้วก็เรียบเรียงใหม่ค่ะ รวมถึงภาพใดๆที่นำมาประกอบด้วย และใครที่เป็นแฟนของพี่ศศินะคะ ก็ยังคงไปอุดหนุนผลงานได้ที่บูธค่ะ เราก็รู้สึกว่าในงานนี้นะ แมวเนี่ยค่อนข้างจะรันวงการหนังสือพอสมควรเหมือนกันนะคะ เราเห็นภาพของแมวเนี่ยเยอะมากๆเลย ส่วนสายการเมืองนะคะ ก็ต้องไม่พลาดบูธนี้เลยค่ะ สำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันค่ะ เดินไปเดินมาเราก็ได้เจอกับสำนักพิมพ์ชี้ดาบนะคะ ใครที่ยังไม่เคยจับการ์ดเทลเนี่ย บอกเลยว่าขอให้ได้ลองเข้าไปที่บูธนี้สักครั้งนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าคุณนักเขียนเนี่ยขายของเก่งมาก ส่วนใครที่เคยอ่านสำนักพิมพ์นี้อยู่แล้วนะคะ ก็ไปเจอกับหลงจริงที่เวียดนามได้ค่ะ เล่มใหม่ที่เพิ่งออกล่าสุดเลย ส่วนสายสืบสวนสอบสวนฆาตกรรมนะคะ ก็ต้องไม่พลาด Humming Books เลยค่ะ เขามีหนังสือออกใหม่หลายเล่มเลย แล้วก็พี่ๆที่บูธเนี่ยน่ารักมาก แนะนำแบบถึงอกถึงใจมาก ส่วนเราเองเนี่ยก็มีเลงแบบว่า Cozy Mystery นะคะ ที่อยู่ในคอลเลกชันของ Food Mystery ค่ะ เอ่อ ที่เป็นกุ้งหอยปูปลาปริศนาของอร่อย ถัดมานะคะก็จะเป็นบูธไดฟุกุนะ จะมีหนังสือที่เป็นคดีฆาตกรรมสืบสวนสอบสวนอะเยอะเลย รวมไปถึงนิยายต่างๆ ที่อาจจะไม่ใช่เป็นสืบสวนสอบสวน แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ไดฟุกุคัดมานะคะ จะเป็นนิยายที่ได้รับรางวัล แล้วก็เท่าที่พลอยเห็นจะมีสองบูธนะคะ ไดฟุกุจะเป็นบูธสำนักพิมพ์ แล้วก็อีกบูธหนึ่งคืออยู่ที่ Book Time ค่ะอีกบูธหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็คือของสำนักพิมพ์ โอ ทู แล้วก็ Glow ค่ะ มีทั้งนิยายแล้วก็ Self Love และเราก็จะมาดูบูธใหญ่กันบ้างนะคะ เริ่มที่ ซี เอ็ด Book ค่ะ แน่นอนว่าก็จะเป็นบูธที่รวบรวมหนังสือไว้จากหลากหลายสำนักพิมพ์เลยนะคะ ก็เท่าที่พลอยเห็นเนี่ยจะมีตั้งบูธที่เป็น หนึ่งร้อย ปกหนังสือที่ควรอ่านด้วย ก็จะมีทั้งเรื่องของการเงิน จิตวิทยาการพัฒนาตัวเอง รวมไปถึงการตลาดหรือว่าธุรกิจด้วย อย่างเล่มที่พลอยยกขึ้นมาก็จะเป็น Marketing Psychology ค่ะ ซึ่งโปรโมชั่นในงานของ ซี เอ็ด เนี่ยเขาก็จะมีลดถ้าเกิดซื้อ หนึ่งถึงสาม เล่มอะค่ะ ก็จะเป็นลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าซื้อ สี่ เล่มขึ้นไปก็จะเป็นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถัดมาก็จะเป็นบูธสำนักพิมพ์มติชนนะคะ ในบูธเนี้ยนอกจากหนังสือที่มาจากสำนักพิมพ์มติชนแล้วอ่ะมันก็จะมีหนังสือที่มาจากสำนักพิมพ์ในเครือด้วยอย่างเช่นบรอกโคลี นอกจากสายประวัติศาสตร์ สายสังคมการเมืองแล้วเนี่ยก็ยังมีแนวจิตวิทยาด้วยนะคะสำหรับสำนักพิมพ์มติชน แล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยมีของแถมเพียบเลยค่ะ ทั้งลดราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าซื้อครบเนี่ยได้กระเป๋าน่ารักน่ารักไปด้วยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นบูธของร้าน บี ทู เอส ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าหนังสือก็คือหลากหลายแนวหลากหลายสำนักพิมพ์มาก แล้วก็ลดเยอะมากนะคะ ถ้าซื้อ หนึ่งถึงสาม เล่มเนี่ยลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่ เล่มลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเขาก็จะมีจัดโปรโมชั่นเป็นแบบแต่ละหมวดหมู่แต่ละสำนักพิมพ์ด้วย ติดติดกันก็จะเป็นบูธของนานมี books ค่ะ แน่นอนว่าเราก็จะเห็นแฮร์รี่พอตเตอร์เนาะ แล้วก็หนังสือที่ออกใหม่นะคะ ของสำนักพิมพ์ในเครือต่างๆ รวมถึงหนังสือเด็ก แล้วก็โปรโมชั่นจะเป็นลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และบูธที่อยู่ข้างๆกันนะคะ ก็คือนายอินค่ะ ซึ่งนายอินเนี่ยก็จะเป็นบ้านเครืออมรินทร์ใช่ไหมคะ ก็จะมีทั้งอมรินทร์ How to Piccolo Prism Words นะคะ Spring Book Sophia รวมไปถึงสำนักพิมพ์อื่นๆนะคะ ที่ได้ขายผ่านร้านนายอินด้วยสำหรับใครที่อยากได้หลากหลายคละเคล้าสำนักพิมพ์นะคะ ก็แนะนำมาที่นายอินได้เลย เพราะว่าครบจบในบูธเดียวได้เลยค่ะ แล้วโปรโมชั่นเนี่ยเป็น หนึ่งถึงสาม เล่มนะคะ จะลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสี่เล่มขึ้นไปเนี่ยลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และถ้าใครซื้อเยอะขี้เกียจที่จะหอบหิ้วกลับบ้านนะคะ หรือว่าเราอยากจะส่งกลับไปบ้านที่ต่างจังหวัดเนี่ย ก็สามารถใช้บริการไปรษณีย์ไทยได้เลย เขาก็สามารถส่งหนังสือด่วนแบบเหมาๆนะคะ เต็มกล่องไม่ต้องชั่งน้ำหนักเนี่ยได้เลย ซึ่งโปรโมชั่นเขาก็เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้ไม่ต้องชั่งน้ำหนักนะคะ ก็แล้วแต่ขนาดของซองหรือว่ากล่องที่เราเลือกใช้ และก่อนที่คลิปนี้จะจบลงนะคะ พลอยก็อยากจะบอกกับทุกคนว่าเราได้รางวัลจาก บี ทู เอส Book Award ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยค่ะ
The Bookmark Story ครับ
วันนี้ก็เลยอยากจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะ เพราะว่าพลอยถือว่าทุกคนที่ติดตามแล้วก็ได้ดูช่อง The Bookmark Story ช่อง YouTube เล็กๆช่องนี้เนี่ยเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นกำลังสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยได้รางวัลในครั้งนี้นะคะ โดยที่ บี ทู เอส Book Award ในครั้งนี้นะคะ ทาง บี ทู เอส เนี่ยเขาก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของหนังสือ แล้วก็อยากจะขับเคลื่อนการเรียนรู้การพัฒนาต่อยอดความคิด แล้วก็ไอเดียต่างๆให้เกิดขึ้นเนี่ยก็เลยจัดเป็นงานนี้ขึ้นมา ซึ่งครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีคนที่ได้รับรางวัลเนี่ยมากมายเลยทั้งนักเขียนหนังสือสำนักพิมพ์ แล้วก็ครีเอเตอร์ แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆสำหรับรางวัล Content Creator แล้วก็ Influencer นะคะ เขาก็จะมีการคัดเลือกด้วยระบบของทาง Wisesight นะคะ เครื่องมือ Social Listening แล้วก็มีการคัดเลือกจากการโหวตด้วยนะคะ พอได้ Shortlist มาแล้วเนี่ย ก็จะเป็นการคัดเลือกจากทางคณะกรรมการอีกทีหนึ่งอะค่ะ โดยที่รางวัล Bookfluencer นะคะ ก็คือ สามสิบ ผู้ที่ทรงอิทธิพลกับผู้อ่านในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ก็มีหลายๆคนที่พลอยเองรู้จักแล้วก็ติดตามผลงานอยู่ด้วยนะคะ ทั้งพี่เอ๋นิ้วกลมนะคะ แล้วก็เพจ แปด บรรทัดครึ่ง The Library นะคะ แล้วก็ช่องของน้องนัทนะคะ Peanut Butter ค่ะ ก็เป็นช่องที่พลอยก็ติดตามอยู่ตลอดด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังมี Content Creator เนี่ย รวมๆแล้วน่าจะเกือบๆ ห้าสิบ ช่องได้เลยนะคะ ใครที่สนใจช่องไหนเนี่ย ก็ลองไปดูที่โพสต์ของทาง บี ทู เอส แล้วก็ไปติดตามกันได้นะคะ ทั้งใน YouTube ใน Facebook แล้วก็มีชาว TikToker ด้วย ก็ขอแสดงความยินดีกับ Content Creator แล้วก็ Influencer ทุกๆคนที่ได้รับรางวัลเลยนะคะ สำหรับพลอยเองรางวัลที่ได้มาในวันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ ที่บอกว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยทำดีแล้วทำต่อไปนะ พัฒนาแล้วก็เติบโตช่องนี้ต่อไปพลอยขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูช่อง The Bookmark Story นะคะ รวมถึงทุกคนที่ได้ติดตามด้วย ขอบคุณทาง บี ทู เอส คณะกรรมการแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องค่ะ ที่ได้จัดรางวัลนี้ขึ้นมา ช่องเล็กๆอย่างเรามีพลังใจที่ได้รู้ว่านอกจากสิ่งที่เราทำมันจะสนองวายในชีวิตของตัวเอง มันเป็นประโยชน์กับใครบางคน แล้วมันยังมีผลกระทบอะไรบางอย่างให้กับวงการหนังสือด้วย วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ